สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเนาะ
ไปดีพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาหาไปทุ่งอีก
แม่นพี่น้องมาหมอ
เป็นครั้งที่สองเนาะ ตอนน่ะเพิ่นเมื่ออะไรเพิ่นไปพระราชเนาะโมแม่นเพิ่นไปล้ม เพิ่นไปล้มในห้องน้ำก็เลยได้มาห้องหมออีกเนาะ
เพิ่นเป็นเลยว่าหน้ามืดนั่นเด้พี่น้อง
อืม
แต่เพิ่นก็แต่ว่า
เพิ่นเป็นลมอยู่ห้องน้ำ
แต่เพิ่นก็บ่ดีก็เลยมาใหม่
แล้วแผลเพิ่นก็เลยบ่ดีเลยสิเพิ่นมาห้องหมออีกแล้วเราก็มารับเพิ่นอีกเป็นครั้งที่สองเนาะ
ครั้งที่สอง
แต่มือมาส่งนั่นบ่ได้ถ่ายแม่นบ่
แม่นบ่ได้มา
บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะมือมาส่งเนาะ
ขับรถพี่น้องเลยถ่ายเนาะว่ามัน
เพิ่นว่าอาการดีขึ้นแล้วสิเมื่อแล้วเพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดห้องหมอแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเด้ห้องหมอนี่นี่เนาะ เราก็สิพากันย่างเข้าไปในพุ่นเนาะ สิไปเอาเครื่องเพิ่น มาฮอดแล้วพี่น้อง สบายดี มามารอบนี้บ่ได้อยู่หม้องเก่าเนาะ
บ่อยู่หมองนั้นห้องพักพื้น
เฮาคิดว่าอยู่หม้องเก่า
เตียงคนป่วย
อืม เอาอีนายติ้วนี่นอนนำบ่นี่ มาเที่ยวนี้
ซอยเจ้า
ดีขึ้นนะบ่พี่ โอเคบ่บัดนี้
ว่าสิเมื่อบ้านนะน้องคุยคนไหน
อ๋อโดย
สิเมื่อพุ่นบ่สิเมื่อพุ่น
อืมเฮาเมื่อนี่แวสิสว่างหรือหรือว่า ไปหน้าน้องพื้เนาะอ๋อโอเค อืม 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 กับหมอหุงข้าวนำเฮ้ย หมอนโรงพยาบาลเลย อืม อืม ไป เอา ไปโหลดแล้วเนาะไปนะ หิวผาเออประมาณหิวหมอหุงข้าวพี่น้องเลยหิวออกมาผัดรุด พารุดปุ๊ดแล้วเอาลงมาได้ สิไปหน้าน้องพื้อได้พี่น้องมือนี่ บ่ได้ไปสีสว่าง
จักคนบ่หิวบ่จักงัวจักถ้วย
กินบ่ติ้วน้ำสไปซ์นี่ติ้ว นี่แหละ กินเยอะ
อันนี้กาแฟอันเนี้ย สบายดีเด้อพี่น้อง ฮ้อนแดด เจ้าคือเปิดฟ้ามัน
ว่ามันอะไรมันรู้อะไรมันหลอกมันออกได้จากเขาเขาละ
กินได้เยอะ
เอามันเป็นยังมันคือเลยนะเมื่อวานก็คือดีๆ
มือแล้วมันออกเลย
ว่ามันหลุดมือเอา
เมื่อวานนี่ดีๆหนึ่งได้ถ้าก็เป็นมื้อเช้า โอ้ย
อืม
อากระลุดมือบางใดนี่
พอเรามื้อเช้านี่มันหยับบ่อยากเข้าเราอ่ะ อันนี้หิวมาลุดมือปุดรถเลยข้างจะเลยเยอะอย่างมัน
มาแล้วมาแล้วจะเอาออกบ่ยาก
มันแข็งสิกดลงพยานมันหัก
โบมันเป็นแต่เศร้าคุณเพิ่นก็โปะโปะลงแต่เศร้าคุณมันบ่อยากลงเป็นแต่เศร้าคุณ
อ๋อ อืม ติ้ว ไปอยู่นั่นน้องพื้อติ บอกคิดฮอดวันที่สว่างติติ้ว
อาที่คุณใช้
จากไม่เพี้ยนมันเขาในปะ
เอาเอาออกไปก่อนลูก
มาได้จะเอาเขา
เขาในเฮากับเขาใน เจ้ากระนังกับไอ้ตุงตอนนี้เฮามาฮอด เฮือนลุงตุงแล้วเนาะพี่น้อง เฮือนเมียเพิ่นอยู่บ้านนาน้องพื้ออะตอนนี้ ได้มาฮอดน้องพื้อเลย ไปใช้ได้ติ้ว
กำลังกำลังเสร็จเป็นหาน
ตอนนี้เราคือขึ้นไปเฮือนยายติ้วก่อน
มาฮอดเลยเด้อพี่น้องบ้านนี้ <laughs> ฮอดบ้านแล้ว มาไว้มาส่งฮอดบ้านนะ
วาดหาเฮือนแล้วตอนนี้
มาหอดจนเงาพวกมันแดด
ยังกับบังหู
เราจะจำมาถูก
เงา เงาในตำมะคุงนะ
เออพี่น้องฮอดบ้านนางพื้นแล้ววันนี้เนาะ
มาหอดเลยเด้อพี่น้อง เงาแดด
เดี๋ยวมาแล้วโคกแรกก็ยังไปใหายเขาก็เป็นข่อยเนี่ยโอ้ยข้าวสิ ยังใหายเขาอยู่ข่อยข้าวมา
<laughs> เป็นอะไรพี่บ้านนี่ อาการดีขึ้นกว่าเก่า
พวกแรกมันพรหาสิบบาทเด้มันพรหาสิบบาท
อันบ่ทางสิบ่
เออ
นายติ้ว ดีใจที่ฮอนนั้นน้องพื้อแหละ
ดีใจว่าสิบอกกันไหมลูกสบายดีไหมลูก
เออ
เฮ็ดแม่เฮ็ดสบายดี กินยาก็
เอ้ยเจ้าบ่ผีเสือเขียว
ว่าย่างมาแต่นะเขาเฮ็ดผู้ ย่างมาแต่ผู้
เออ
ไปนะ
นี่สิแม่นแม่เพิ่นเนาะ
เขาอันนั้น สังฆทาน
ตอนนี้เฮามาฮอดเลย โอ้ยเย็นในบ้าน
พัดลมไปนั่นพัดลมเนาะ ไม่ได้จิหลอดนะไปกินไปตากไหม
ลมก็ปลิวมา
พึ่งไหม ท้องจิหลอดได้กินเบิร์ดบ่หรือได
เพิ่นก็ต้อนรับได้พี่น้อง
เนี่ยอาจำป่าได้นี่นะ เนี่ยป่านี่แก้ว เดเจล มีจำป่า เรือกระโต
อื้อหือ
แต่ที่มีแห้งยาวๆให้เรา
ลาย
มาฮอดเฮือนเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็ต้อนรับแล้วพี่น้องเอ้ยตำ มั่วตำซั่ว
ยังมีเนาะ
ปลายังปลาครึ่ง
เนาะ
จะป่าอีห่างแล้ว
ตำมั่วตำซั่วแล้วก็ต้มปลา
ปลาจีนจ้าอ่ะ
จะปลา
แล้วก็
จาก
อันอันนี้คั่นนะเนาะพี่
เออเออเออจำ
คั่นปลา
จำป่า
เออจำปลาเนาะ
บริจาคแล้วเราพูด
อามาบ่วง
คุยแจ่วก็รวยก็รวย
อามาบ่วง
ๆ
ลงมือแล้วบัดนี้มาแม่ไอ้ตุง
มามา
นี่บอกได้เฮากินข้าวบ่ล้างมือ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> อีนายติ้ว
วันนี้มาฮอดบ้านแต่พี่น้องเอ้ย
อีนายติ้วเราหนังกินอยู่ลุม
ข่าวเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเพื่อ
นี่นี่
อืม
สุขุสุขคนเนาะ
ปลาจำปา
กินข้าวกันเนาะพี่น้องมาเนี่ย
ปลายัง
กินแล้วนะปลายังกระทำมาสื่อ <laughs> ทำมาสื่อปลา
เอ้า จะลงรถจะคือบ่ปิด
มันห่อน มันห่อนก็เปิดให้มันออกเด้เปิดให้มัน
หอนแห้ง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
ระบายเอา
มีตำหมั่วตำสั่วพี่น้องเอ้ย
อันนั้นก็แม่ใหญ่เนาะแม่ของพี่นางอันนั้น
ตำมั่วตำซั่วนี่แหละเห็ดให้สาวลาวเป็นเวร
อืม
<laughs> ใส่เสื้อสีม่วงนี่เอื้อยของพี่นางอัน
ตากแดดนะ
เป็นเรื่อยๆแซ่บ
แซ่บอยู่ได้พี่
เสียบ่นี่เฮาก็สิเมื่อได้บัดนี้ มาป้าผีไว้อยู่นี่
เฮ้ยก็มุกขอบใจละลายอืม
เมื่อป้าได้พี่ป่านี่
กับยายติวป้ายายติวไว้อยู่นะน้องผือ เอาเมื่อนำแต่ไอ้ตุง
<laughs>
เมื่อไรช่วงอันนั้นเอาเอว
<laughs>
ได้ได้
ไอ้ตุงเราสิเมื่ออันเบิ่งสวนมักผีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เรื่องมันส่วนหมกผิกพี่น้องเอ้ย
เบิ่งสวนมักผีกแล้วก็โง่มาอีกเพิ่นก็มานาน้องผืออีก
เอาเขาจ้างมาส่งเลยเจ้า
บ่ได้ ถิ่มสวนมักผีกไปจากมือละไอ้
อาทิตย์หนึ่ง
เหยียดแล้วบ่จัก
<laughs> อาทิตย์หนึ่งพี่น้องเอ้ยทีมไป
ตอนนั้นเป็นหมากดกเลยตอนนั้นน่ะ
อืมหมากำลังดก
<coughs>
อืมอืม
ดำดกกำลังเล่งน้ำนั่นเนาะ มึงแดดแต่แต่
หักก็ไปต้นหนึ่งแหละลมพัด
อืม
เนี่ยมองข่าวนาและข่าว
เออ
เอาละ
ตักออกและข่าวนะ
อืม
หวยเอามาแล้วกินน้ำแดงมันมี
<laughs>
นั่นเลย อาใส่ถ้วยนี่เนาะ
เอา
อืมนะ
อันนี้ครัวเพิ่นเนาะแบบสมัยเก่าเนาะพี่น้องเฮือนเพิ่นก็ เย็นดีเลยนั่งบนนี้ลมเย็นเย็น ยายติ้วเมื่อแล้วนะ ติ้ว เมื่อแล้วนะยายติ้ว
บอกอ่านนะแม่
เมื่อไรเด้อ พี่เอ้ย
บอกอ่านนะแม่
โอ้ย
บอกพี่น้องแล้วแม่ที่เมื่อแล้วนะนี่ <laughs> เจ้าอยู่น้ำแม่เด้อบัดนี้
เอาจองให้แม่นะ
โอ้โถหาไอ้แอมตีนอันนี้ก็หลังเฮือนนะ ห่างก็หลัง
เป็นหลังเรือนโบราณพี่น้อง
เออ
นี่เหนื่อยนะ
เย็นนะ
เลื่อยเลื่อยรุ่นเก่าพี่น้องอันนี้
เออ
แต่ข้าวตะกี้
อ๋อ
ดึงกันสองคนดึง
อืม อืม
เคยเลื่อยได้
แม่นแบบนี้อยู่ที่ลุงพวงเลยมื้อนั้นนะ
ค่อยนะ
โอ้
เคยเลื่อยอยู่ค่อยก็ไม่ได้มาอยู่ยังเลื่อยเลื่อยอยู่มุ่นมุ่นพอใหญ่
อืม อืม
<laughs> เป็นเหตุไร
นี่พี่น้องเมื่อกี้ชาติการเรื่อย
อ่า
ลงมา นี่นี่ได้พี่น้องเรื่อยนะ
เอา
นี่ที่เรื่อยอ่ะ นี่นี่เยอะอย่างเนี่ย
<laughs> สาธิไปเบิ่งว่า
แต่ข้าวมีเครื่องพี่น้องผมเมื่อนี้เขาเจ้าบ่ได้ใส่เพราะว่ามีเครื่องเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเรื่อยก็เบาไว้อยู่
อืม อืม ข้อคุ้ยนี่คือยาวแต่อันนี้ไอ้
แปดเมตรมาหกเมตรกันหกเมตร
ว้าโต ยาวแล้วแนวเบิ่งเนาะจะโคตรไปหอดพุ่น
ตัวเฮาเลย
ยาวกว่าค่อยป่ะ
น่ากลัว
เพิ่นสิเฮ็ดหยังน้องนี่โต๊ะตั้งบ่
จาก
นี่ครับ
นี่พามาเหียนำ
เป็นเจตัง ต่างไปนั่นกัน
นี่ชื่อนะ
ป้ายนี่เก่าแล้วเนาะ จนมันลอกป้ายเฮือนเนาะ บรรณน้องพื้อหน่วยซอง
หลายปีแล้ว
เฮือนเลขที่ศูนย์หนึ่งเก้า จนจนมันลอกแล้วเนาะไอ้
แม่ใหญ่เพิ่นอยู่ผู้เดียวหลัง
อืม เอาล่ะเนาะเป็นแบบเพื่อนโบราณเนาะ สมัยเก่ายังมีอยู่ทางนี้กันเนาะ มาส่งพี่นางไว้นี่หนีมันไอ้ตุ้งน่ะเพิ่นสิเมื่อทดมักผิกพักไพ่เพิ่นซะก่อน
เรียนแม่เพิ่น
ถึงสิมาเนาะ
มันคิดมาแห้งบ่มี เอาเห็นนะ น้ำเสียไปหาหลอแถวหน้าเฮาแหล้ว โอ้ยไม่เฮาคอนเฮาไว้อย่างเงี้ยแล้วก็คอนหาหยัด
อืม
เอามาแล้วตัวนั้น
มาแล้ว
มาช่วยบ้าน
บ่คอนนั่นนะเด้มันก็ตันดี
ตัวใด
ก็เฮาไว้ในข่าวก็ข่าวมา
แข่งเฮาน่ะมีแต่แก่การ การน้ำกาแฟได้
เออ
น่ะเป็นดอก
มันมันปล่อยบ่
เออ
มือดอกหาตัดเอาหน้าพ้น
โตโตจะเหลือแต่ตีนเนาะ
อืม
แม่นแม่น
ปรึกษากันนะลามเสียมพี่น้องเอ้ย
มีน้ำเทียม
เอาพี่นั่นแล้วดีขึ้นแล้วหน่อย
ดีขึ้นแล้ววัน
ตอนว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นล้มเป็นลมของน้ำนะ ไผก็เป็นห่วงเนาะถามว่า
แม่จะบอก
เราเป็นหยังเราคือเป็นลม
ไปเห็นเลือดถ่ายเป็นเลือดแล้วก็
อ๋อ
เป็นลมอันนี้
เออเพิ่นไปถ่ายแล้วเพิ่นเป็นเลือดแล้วเพิ่นเลยเป็นลม
อาจารย์อันเท่าไดอันนี้ไอ้ตุ้งนี่
ฮะ
จานนี้อันเท่าไหร่
พันพันสอง
อ๋อ
บ่มีกล่องหน้าไอ้พันซองน่ะ
เฮาเลยเฮาเลยต้องซื้อจานนั่นนี่เลยเฮามีโทรทัศน์อยู่จักมื้อสิให้เจ้าไปติดให้
ซื้อมาแล้ว
ยัง
ซื้อนั่นนี่ก็ได้เนี่ยนะพวก
บ่มี
ยังบ่มียุน
มีแต่มีแต่กล่องบ่มีจาน
เออ เออ
มีแต่กล่องกับโทรทัศน์ยัง
บ่ยากบ่ยากถ้ามี
อืม
ยังบ่ได้ซื้อ
กล่องนะเดี๋ยวเอากล่องมาเช็คเบิ่งถ้ามันยังงันบ่ทันเพิ่นอายุการใช้งานครับ
อืม
อาจารย์ไปใส่เลย กล่องมันหนา สิบห้าพันกีบมันเบิดเลยกัน
ฮะ
เอ้า
สิบห้าพันกีบ
กล่องมันอะไรบ่แพงแต่กล่องมันอะไร
กล่องมันน่ะแพงแต่ว่าเฮามาอัน อันนั้นเด้เฮามาลงทะเบียนใหม่เด้
มาอันนี้ใหม่
สิบห้าพัน
อ๋อ
อยู่ไส
อยู่ในนี่เลยนะพวก
เออกันจะให้เจ้าไปตรวจให้เด้อ
กล่อง กล่องในเฮือนเฮาน่ะมันไพ่บ่เข้า
ไฟบ่เข้า
อ้อ
อันน่ะไฟมันบ่แพงดอกซ่อมก็เด้ นี่แหละมาเขาเปลี่ยนแท่นใหม่
เออ กล่องเฮาน่ะไพ่บ่เข้า
บ่ยากดอกติดตั้งก็เข้าเดียวดอก
แล้วก็บ่อันน่ะ เออ
ขอแต่มีก่อมีจานมี
อืม อืม
เขาว่าจานจานน้อยๆหั่นนะคัน
โอ้จานน้อยมันบ่สู้แบบนี้ได้
เขาว่าจะ
อืม
บ่แล้วเขาเอาจาน
กล่อง
กล่องกล่องหับสัญญาณสิประมาณสามพันมือ
ถ้าถ้าเบิ่งก่อนมันสิเป็นรุ่นใด เราต้องมาลงทะเบียนใหม่ถ้ามันเบิดอายุการใช้งาน
อืม อืม ถามอันถามอีกอะมื้ออันพี่นางเป็นลมนะเจ้าไปใส่ก่อน
ไปแหย่กับหมูแดง
อืม
ไปแย่กับแดง
เพิ่นให้ไปแหย่กับหมูแดงยามมื้อเช้าแล้วไปเลยกลับมาว่าเป็นลม
เจ้า เพิ่นอยากกินไข่มดแดง
บ่ แหย่มาให้เขาเจ้าเด้เขาเจ้าสั่ง
เออ เออ
พวกกันผู้แทนเพิ่น
เออ แล้วอันตอนเป็นลมนั่นเราอยู่ผู้เดียวเหรอ
อยู่ผู้เดียวแล้วก็มีไผ
อยู่กับ
อืม
อันนั้นนางแหลมบอก
เขา นางแรมแล้วก็
ไผเห็นเพิ่นเป็นลม
แหลม
นางแรม
เออ
แม่นางแรมเพิ่นแล้วก็ป้าจัน
ลูกลูกเจ้าลูกลูกเจ้า
อ๋อ
แหลมน่ะห้องแม่มาแม่มาจังมามาปลุก เมื่อตายยังอยู่ของหน้าเพิ่นว่า
อืม อืม แต่ไปนะหมอเขาว่าเป็นหยัง คือเป็นเลือด
บ่ได้เป็นเป็นกระเพาะ กระเพาะมันอักเสบมันอันบาดมันหยังเราบ่ได้ค่อยกินข้าวเด้
บ่ได้กินข้าวตอนผ่าตัดเนาะ
ครับเราผ่าตัดแล้วมันมีกระเพาะมันเป็นเลือด
อืม
เลือดที่เราผ่าตัดแต่ติ่งมันก็สิไหลเข้าไปนำ
เอาไปเด้อพี่น้องไปเด้อ
อืม ไปเมื่อพี่น้องบัดนี้ไอ้ตุงเมื่อนำเนาะ
เมื่อเด้อพี่น้องบาดนี้ ข้าวตุ้งก็สิกลับเมื่ออยู่พุ่นแหละ
อืม เลย
<laughs> โพสต์มาปิดไปก่อน
ก็ บ่ได้เอาดอกเงินน้ำเพิ่นให้แต่เพิ่นเติมน้ำมันให้
ฮะ
อาศัยกันเนาะพี่น้องหลายเถื่อหลายที่เนาะ
ขอบคุณขอบใจหลายๆครับบ่ได้บ่ไหวก็จักแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย
<laughs> เลย
เพิ่นก็ใจดีแท้ๆบ่ไหว
ก็ขอบใจอ้ายคือกันนั่นแหละเนาะ
ขอบมุกขอบใจหลายๆ
พึ่งพาอาศัยกัน ไปบัดนี้ขึ้นรถบัดนี้เมื่อเด้อพี่น้อง ตายตุ้งก็เบิ่งมาพริกเพิ่นแล้วบ่แล้วเพิ่นจังสิมามื้อนี้ก็เดี๋ยวมื้อฮดมาพริกเพิ่นก่อนตอนแรงเพิ่นจังสิมาเนาะเพิ่นสิขอลาลงก่อนบัดนี้